ความสำเร็จทุกความสำเร็จไม่มีฟลุกการเทรด Forex ก็เช่นเดียวกัน ถามตัวเองคำนี้ครับ สิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้มันเหมาะสมกับความฝันที่คุณต้องการแล้วหรือยัง หลายคนอยากได้นู่นอยากได้นี่ แต่คุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณอยากได้ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณคู่ควรเท่านั้น การกระทำของเราต้องสอดคล้องกับความสำเร็จด้วย สวัสดีครับ ผม Kitthanet Putiphatwattana คุณเชื่อแบบเดียวกับผมไหมว่า การที่วันนี้คุณจะประสบความสำเร็จในการเทรด Forex หรือการลงทุนใน asset ต่างๆ สิ่งที่สำคัญไม่ใช่แค่การเพิ่มทักษะหรือเพิ่มวิธีคิด แต่สารตั้งต้นคือการที่คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน เพราะถ้าคุณไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากพอ แน่นอนการพัฒนาในเรื่องต่างๆ ย่อมไม่เกิดขึ้น การที่คนเราจะไปถึงเป้าหมายได้ ภาพคุณต้องชัดก่อน ว่าถึงปลายทางนั้นแล้วชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร และจุดประสงค์ของการไปของคุณคืออะไร และคุณต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าคุณแค่อยาก หรือคุณต้องการความสำเร็จนั้นจริงๆ เพราะสองคำนี้ระหว่าง want กับ need มันแตกต่างกันสิ้นเชิง เพราะถ้าคุณแค่อยากเวลาที่คุณเจอข้อผิดพลาด หรือเจออุปสรรค คุณจะล้มเลิกมันง่ายๆ พอคุณล้มเลิกอะไรง่ายๆ บ่อยๆ มันจะกลายเป็นนิสัย ให้คุณล้มเลิกอะไรง่าย ๆ ทุกอย่างในชีวิต และคุณจะไม่มีวันรู้จักคำว่าประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ถ้าคุณต้องการความสำเร็จจริง ๆ ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคเจอความผิดพลาดแค่ไหน คุณก็จะพร้อมที่จะฝ่าฟัน ผมจะยกตัวอย่างจากเรื่องของผมทำไมผมถึงไม่ล้มเลิกในการเทรด Forex เพราะเป้าประสงค์แรกของผมชัดเจนว่าผมต้องการกลับมาส่งเงินให้ที่บ้าน ส่งเงินให้พ่อให้แม่ และอาม่าที่เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็ก และผมต้องการที่จะปลดหนี้ 10 ล้านบาท จากธุรกิจที่ผมทำเจ๊งไป เป้าประสงค์ที่ 2 ของผม ผมต้องการให้ความรู้ที่ถูกต้องให้กับคนไทย และต้องการทำให้ Forex เป็นวงการสีขาว เพื่อไม่ให้มิจฉาชีพที่แฝงตัวอยู่ในวงการหลอกคนไทยได้อีกเหมือนที่ผ่านมา วันที่ผมทำคลิปให้ความรู้เกี่ยวกับมิจฉาชีพ ที่แฝงตัวหลอกคนในวงการนี้ มีคนเอาเฟซปลอมมาโพสต์ด่าผม วันนั้นผมเสียใจมากๆ แต่การที่ผมยังไม่ล้มเลิกและสู้ต่อเป็นเพราะ passion ของผมต้องการที่จะส่งต่อความรู้ในการเทรดที่ถูกต้องให้กับคนได้มากที่สุด เพราะผมไม่ต้องการเห็นใครโดนหลอกอีกเหมือนที่ผ่านๆมา การที่คุณมีเป้าหมายเป็นเรื่องที่สุดยอด เพราะ 90% ของประชากรโลกไม่มีเป้าหมายในชีวิต ค่าเฉลี่ยของคนที่ล้มเหลวถึงเยอะกว่าคนที่ประสบความสำเร็จ แต่เชื่อไหมครับว่าการที่มีเป้าหมายอย่างเดียวคงไม่เพียงพอ เพราะ 90% ของคนที่มีเป้าหมายก็ยังไม่ประสบความสำเร็จอยู่ดี เพราะการตั้งเป้าหมายแบบผิดๆ หรือการตั้งเป้าหมายแบบไม่ชาญฉลาด คุณก็จะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ ใครที่มีเป้าหมายในชีวิต แต่ทำยังไงยังไงก็ยังไม่ประสบความสำเร็จอยู่บ้างครับ วิดีโอนี้ผมมีวิธีการตั้งเป้าหมายที่ถูกต้อง การที่คุณจะไปถึงเป้าหมายได้ คุณต้องรู้วิธีการตั้งเป้าหมายแบบชาญฉลาด หรือเรียกว่า SMART GOAL SMART GOAL คืออะไร เรามาเริ่มกันทีละตัว เริ่มจากตัวแรก S ย่อมาจาก specific หรือเจาะจง การที่คุณจะประสบความสำเร็จในการเทรดได้ คุณต้องเจาะจงให้ชัดเจนว่าคุณจะประสบความสำเร็จไปเพื่ออะไร ถ้าคุณเทรดไปเรื่อยๆ แบบไม่มีความชัดเจนกับเป้าหมาย คุณจะไม่มีทางประสบความสำเร็จ แต่ถ้าคุณชัดเจนกับเป้าหมายการเทรด เช่น คุณจะปั้นจากหมื่นเหรียญไปเป็น 100,000 เหรียญภายในเวลา 1 ปี จะทำกำไรวันละ 1-2% ดอดาวหรือจุดยอมแพ้ต่อวัน 5-10% กำไรเฉลี่ย 10-20% ต่อเดือน เพื่อให้ได้ passive income 100%เนี่ยแหละเขาเรียกว่าความชัดเจน การเจาะจงเหมือนคุณขับรถไปแบบมีจุดหมาย เหมือนคุณกำลังจะไปรับลูกของคุณ คุณจะขับอย่างตั้งใจเพื่อพุ่งเป้าไปถึงจุดหมายที่คุณจะไป ถ้าคุณขับรถไปแบบไม่มีจุดหมายปลายทางที่คุณจะไป คุณก็จะขับมันไปเรื่อยๆ วนไปวนมา รู้ตัวอีกที คุณก็จะกลับมาอยู่ที่เดิม ตัวที่ 2 M measurable วัดผลได้ การที่คุณจะเทรดทำกำไรจากหมื่นเหรียญไปเป็น 100,000 เหรียญ แค่เจาะจงเท่านั้นคงไม่พอ ต้องวัดผลได้ด้วย สิ่งที่จะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายได้ คุณต้องสามารถวัดความก้าวหน้าได้ด้วย ถามตัวเองตลอดเวลาว่าคุณเข้าใจมากขึ้นและเก่งขึ้นไหมในการเทรด ถ้าคุณมองว่าคุณเก่งขึ้นกว่าเมื่อวาน เก่งขึ้นกว่าวันแรกที่คุณเริ่มต้น แปลว่าคุณกำลังเข้าใกล้สู่เส้นชัย การวัดความก้าวหน้าที่ดีที่สุดคือการวัดจากสถิติ เวลาที่คุณดูนักกีฬาระดับโลกที่เขาทำประตูหรือชูตบาสลงห่วงทำไมเขาถึงแม่นมากๆ เป็นเพราะเขาซ้อมจากสถิติที่เขายิงผิดพลาด แล้วใช้จำนวนในการซ้อมจุดเดิมที่ผิดพลาดซ้ำๆซ้ำๆเป็นพันๆครั้ง แล้วการที่เราทำอะไรซ้ำๆมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า muscle memory เช่นเดียวกับการซ้อมเทรดในการที่คุณออกไม้แต่ละครั้ง และเอาตัวเลขมาวัดค่าเฉลี่ยในการเทรดทุกๆ 10 ครั้ง ว่าคุณแพ้หรือชนะเท่าไหร่ แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมเคยได้กล่าวไป สติมาก่อนสถิติเสมอ ตัวที่ 3 ตัว A achievable รู้ว่าต้องทำอย่างไร คุณต้องรู้วิธีการไปจากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดที่คุณต้องการ ทรัพยากรรอบตัวของคุณเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ทั้งเรื่องเงินในการลงทุนเปิดพอร์ต และเรื่องที่สำคัญกว่าเรื่องเงิน คือเรื่องของเวลาที่คุณจะทุ่มเทให้กับมัน เพื่อสร้างชั่วโมงบิน และที่สำคัญที่สุดเลยคือใครล่ะจะเป็นคนที่พาคุณไปถึงจุดที่คุณต้องการ ทรัพยากรเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เพราะถ้าคุณเรียนกับคนที่พอเทรดได้ หรือแค่สอนได้ คุณจะไม่มีทางประสบความสำเร็จในวงการนี้ได้เลย ผมอยากให้คุณลองนึกถึงนักกีฬาระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นโรนัลโด เมสซี่ ที่ได้รับเงินมากมายจากสโมสรจนประสบความสำเร็จ คุณคิดว่าเขาต้องใช้เวลาหรือการทุ่มเทขนาดไหน เขาใช้เวลาในการซ้อมกี่ปี เขาซ้อมวันละกี่ชั่วโมง และมีใครบ้างคอยผลักดันเขาทำให้เขากลายเป็นที่สุดในวงการฟุตบอล Forex ก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าคุณจะประสบความสำเร็จ คุณต้องเป็นที่สุดเท่านั้น ไม่มีพื้นที่ให้กับที่เหลือในวงการนี้ ตัวต่อไป R ย่อมาจาก realistic มีความเป็นไปได้สมเหตุสมผล ความสำเร็จทุกความสำเร็จไม่มีฟลุก การเทรด Forex ก็เช่นเดียวกัน ถามตัวเองคำนี้ครับ สิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้มันเหมาะสมกับความฝันที่คุณต้องการแล้วหรือยัง หลายคนอยากได้นู่นอยากได้นี่ แต่คุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณอยากได้ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณคู่ควรเท่านั้น การกระทำของเราต้องสอดคล้องกับความสำเร็จด้วย และเป็นไปไม่ได้ถ้าคุณแค่ฝันใหญ่แต่การกระทำของคุณเท่าเดิม และถึงคุณทำมากมายแต่ความรู้ของคุณยังเท่าเดิม คุณก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จอยู่ดี โฟกัสไปที่เหตุไม่ใช่ผล ถามตัวเองว่าคุณจะประสบความสำเร็จในวงการนี้ด้วยอะไร ถ้าคุณต้องการที่ประสบความสำเร็จจากการเทรดมือ คุณต้องโฟกัสในการเทรดมือ คุณต้องโฟกัสในการฝึกเก็บจังหวะที่ชัวร์และเก็บสถิติทุกครั้งที่คุณเทรด ฝึกยอมแพ้ให้เป็นฝึกอารมณ์ วินัย และสภาวะจิต เนี่ยแหละคือการโฟกัสที่เหตุ ถ้าคุณโฟกัสไปที่ผลอย่างเดียว คุณจะโลเลและหลุดโฟกัสได้ง่าย เมื่อมีคนมาบอกว่า EA ตัวนี้ดีอย่างนั้น ห้องซิกนี้ดีอย่างนี้ คุณก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา และแน่นอนการที่คุณเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา คุณไม่มีทางประสบความสำเร็จจำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จต้องทำอะไรซ้ำๆซ้ำๆจนเกิด muscle memory การเทรดก็เช่นเดียวกัน มันจะทำให้คุณเกิดภาพจำสุดท้ายคนที่โฟกัสแค่ผลก็จะทำทุกอย่างได้เพื่อเงิน พอเทรดเสียก็เอาเงินคนอื่นมาเทรด พอเสียหายก็ระดมทุนก็ไปเอาเงินคนใหม่มาจ่ายคนเก่า พอถึงจุดจบแบบหลาย ๆ คนที่ทำกันทำให้วงการ Forex กลายเป็นสีเทา สิ่งนี้อาจจะทำให้คุณได้ผลลัพธ์ก็จริง แต่ผิดจุดประสงค์และผิดจริยธรรม และตัวสุดท้าย T Timely มีกรอบเวลาที่แน่ชัด คุณต้องกำหนดเวลาที่ชัดเจนว่าคุณจะให้กับมันระยะเวลาเท่าไหร่ 3 ปี 5 ปี ซอยเป้าหมายเป็นเดือน สัปดาห์และวัน ใช้เวลาเป็นตัวกำหนดในการฝึกซ้อม และจะทำเงินเท่าไหร่ ภายในระยะเวลาเท่าไหร่ เช่นจะปั้นพอร์ตจากหมื่นเหรียญไปเป็น 1 ล้านเหรียญภายในเวลา 3 ปี ถ้าคุณทำได้แล้ว คุณจะเอาเงินไปลงทุนทำอะไรต่อ ถ้าคุณไม่มีการกำหนดเวลาหรือ deadline คุณก็จะผัดมันไปเรื่อยๆ แม้กระทั่งคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่มันดี และที่สำคัญวงการ Forex ไม่ได้เหมาะกับทุกคนครับ ถ้าคุณเทรดยังไงคุณก็ไม่สำเร็จ คุณจะตั้งเวลาเลิกภายในระยะเวลากี่ปี เพื่อไปทำอย่างอื่น ไม่เช่นนั้นความฝันของคุณก็จะกลายเป็นเรื่องเพ้อฝันไปวันๆว่าคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิต แต่คุณต้องเต็มที่กับมันจริง ๆ ไม่ใช่แค่ลอง เพราะการลองไม่เคยทำให้ใครประสบความสำเร็จ เข้าใจหรือยังครับว่าการตั้งเป้าหมายแบบธรรมดาธรรมดาที่คนส่วนใหญ่ตั้งเป้าหมายแล้วไปไม่ถึงเป้าเป็นเพราะอะไร แล้วเป้าหมายที่คุณเคยได้ตั้งไว้และไปยังไม่ถึงเป้าหมายเสียที ลองเอาวิธีการตั้งเป้าหมายที่เรียกว่า SMART GOAL ไปลองตั้งดูนะครับ และที่สำคัญคุณสามารถเอาไปปรับใช้กับทุกๆเรื่องในชีวิตของคุณได้เลย เป้าหมายของคุณจะไม่กลายเป็นเป้าหายอีกแน่นอน ถ้าคุณฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ อยากให้คุณช่วยกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์ด้านล่างให้ผมด้วย และแชร์ให้กับเพื่อนๆของเราในวงการนี้ที่ยังไม่ยอมแพ้ ถ้าเราได้ประโยชน์เพื่อนๆที่เข้ามาฟังก็จะได้ประโยชน์เช่นเดียวกัน และคนใหม่ที่เห็นโอกาสใน Forex แต่ความรู้ยังน้อย จะได้ไม่ถูกมิจฉาชีพที่แฝงตัวอยู่ในวงการหลอกอีกเหมือนที่ผ่านมา หากใครมีปัญหาหรือข้อสงสัยในการเทรดคอมเมนต์มาถามผมได้เลย ผมจะตอบโดยการทำคลิปวิดีโอแบบนี้กลับไปให้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ